แม่ ทำไมแม่มานอนอยู่แบบนี้
มาทำไม ทำไมไม่อยู่กับแฟน รักกันมากไม่ใช่เหรอ
แม่ รันมาขอโทษแม่แทนเกตนะ ที่เกตเขาทำไปวันนั้นอะ มันแค่ลมชั่ววูบนะแม่ จริงๆแล้ว เขาพยายามดีกับแม่สุดๆแล้วนะ แต่ว่า เขาไม่ตั้งใจอ่ะแม่
ตั้งแต่เกิดมา ไม่เคยมีใครทำอย่างนี้กับแม่เลย รันปล่อยให้นางเด็กนั้นไล่แม่อย่างกับหมูกับหมา และนี่ยังมาแก้ตัวแทนอีกเหรอ รันรู้ไหม ว่าแม่เสียใจแค่ไหน ที่รันรักแฟนมากกว่าแม่
ไม่จริงเลยแม่ ใครไปบอกแม่ว่ารันรักเกตมากกว่าแม่ รันก็รักแม่เหมือนกันนั่นแหละ
ไม่เหมือนเดิม ตั้งแต่ลูกไปคบกับผู้หญิงคนนั้น รันก็ไม่ใช่รันคนเดิมอีกต่อไปละ แต่ก็เอาเหอะ แม่ก็ทำใจแล้วว่า สักวันหนึ่ง รันก็ต้องมีแฟน รันรักใครรักไปเลยนะ แม่จะไม่ขอยุ่งกับชีวิตรันอีกต่อไปละ ไปเลย ไปเลยไม่ต้องกลับมาให้แม่เห็นหน้าอีกนะ
ไม่เอาแม่ แม่
ไป ไป
รันรักแม่
ไป
รันรักแม่นะ
เลย ไม่ ไม่ไป
รันรักแม่
ฮัลโหล อยู่ไหนแล้ว เราสั่งข้าวมาเผื่อด้วยนะ รอกินพร้อมกันอยู่เนี่ย
เพชร เธอกินก่อนเลย เธอไม่ต้องรอแล้วนะ คือ วันนี้เราไม่กลับนะ เราจะนอนบ้านแม่
อ้าว ทำไมล่ะ เกิดอะไรขึ้น
คือแม่อาการไม่ค่อยดีอะ ร้องไห้ตลอดเวลาเลย เราเลยว่าเราจะ อยู่ดูอาการแม่ไปก่อนอะ เธอโอเคใช่ไหม
โอเคสิ นั่นแม่เธอนะ เราตั้งใจจะอยู่กี่วันอะ
ยังไม่รู้เลยอะ ไว้ถ้าแม่อาการดีขึ้นเมื่อไหร่อะ เราจะรีบกลับไปหาเธอนะ
อืม แค่นี้นะ
หัวใจ แหลกสลายไม่มีเหลือเหมือนคนละเลือนงงง อดทน อ้อนวอนขอให้ความรักนั้น สวยงามเหมือนก่อนดังนิทาน